วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม ROV Free Fire PUBG นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ครับผม โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคน อีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้อยู่กับผมแน็กแจ็คสไตล์เช่นเคยนะ โอเคครับตอนนี้เราจะปึ้ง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 โลปัง ตึงตังตึงโอ้โหมาดิ เกมนี้ไม่ใช่ตาบัตรอัพดาว แต่เป็นตาขโมยของศัตรู2ชิ้นอ้าวโอเค ทุกคนครับในเมื่อมันเป็นตาขโมยของสิ่งที่เราต้องทำคืออะไร คือเราจะต้องตบบ้านสุดท้ายให้แตกถูกป่ะ ทุกคนว่าเผ่าไหนเป็นเผ่าที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามแตกง่ายที่สุด ติ๊กตอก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  element เชื่อผมเกมนี้แหละ element แน่นอน ถ้าเราได้ตัดเลือดเราเล่น element ดีกว่า ผมว่ารอบนี้เราขโมยของเป็นเทน้ำเทท่าแน่ เชื่อผมไหม มีสองเผ่าที่ทำให้ขโมยของบ้านอื่นได้เยอะที่สุดเลย ไม่เผ่า element ก็ demigod หรือไม่ก็เผ่ายอนผมว่ามันขโมยไม่ได้เยอะมันเสียเลือดน้อยครับมันไม่ได้เสียเลือดเยอะผมว่าเผ่า element อะเวลาใครเจออะแล้วมันหลุดอะมันเจ็บนะเว้ย20-30นะ เอางี้ทุกคน แผนเราเป็นแบบนี้นะครับพอเป็นตานี้ใช่ไหมเราก็จะแบบค่อยๆ โอเค นะ โอเคโอ้โหรอเลี้ยว2ตัวครับ รอเลี้ยว2ตัวด้วยโอ้โหจะขอล็อกไว้ดีไหมเนี่ย ผมขอล็อกไว้แล้วกันรอเลี้ยว2ตัวเอ้ย ไม่ต้องล็อกดีกว่าครับผมว่ายังไงเราก็อยากยอมแพ้ต่อเนื่องอยู่แล้วไง ผมไม่ต้องล็อกไว้หรอกทุกคนเปลืองว่ะตาเนี้ย ปล่อยจอยไปเลยครับ โอเค ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยเดี๋ยวยังไงเราเล่น Element Gixie อยู่แล้วเกมเนี้ย สักอย่างหนึ่งอะจริงๆ โอเค โอเคครับรอบต่อไปขอเจอคนไม่ลงตัวนะจริงๆอ่ะตอนเนี้ยคนเล่นสู้5บ้านเนี่ยรอบที่5จบอ่ะเราลงตัวสู้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะเล่นเผ่า Element อยู่แล้วใช่ไหมเราก็ต้องรักษาเลือดเว้ย โอเคเลือดเหลือ80ใช่ไหม ซื้อพ่อมดตัวหนึ่งแล้วกันมันตัวที่ตีคลิปได้ค่อนข้าง work นะครับ ตี creep ได้ค่อนข้าง work โอเคโอ้โหแล้วได้ element เลยด้วย โอ้โหเอาจัดว่ะทุกคน อย่าว่างูงี้เลยแต่ผมว่าตานี้แม่งมาแล้วว่ะ ให้พอหมดยกเลยตาเนี้ย ยาวๆเลยทุกคนโอเคเลยครับแบบนี้ ใช้ได้อยู่ โอเค ได้กรงเล็บว่ะโอ้โหกรงเล็บนี่มันไม่ใช่ของที่ผมต้องการนะดิ กรงเล็บมันไม่ใช่ของที่ผมต้องการนี่ครับ โลได้ปะฟอเรนติโนตูเลน แวนเฮลซิง โอเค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 ทุกคนไม่เป็นไร เดี๋ยวเราตั้งหลักใหม่ครับ ประมาณนี้ เราตั้งหลักใหม่ก่อนแต่ขอให้ทุกคนมุ่งเป้าไปที่ element ก่อนนะเกมนี้นะครับเดี๋ยวเราดูของชิ้นนี้ก่อน ถ้าชิ้นนี้เป็นตัดเลือดหรือออฟมาใจ สถานการณ์เรายังดีอยู่นะ ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมต้องเม้มในการเอาที่หนึ่งมากขึ้นนะทุกคนนะช่วงนี้เล่นไม่ค่อยหนึ่งเลยอะเหมือนแบบ โยนแปลกๆไงไม่รู้อะเฮ้ยผมก็เล่นพยายามเล่นดีแล้วนะ แทงเอาฟอร์เรนไม่แทง จะให้ผมแตกให้ได้เลยดิเกม ฮะ จะให้แตกให้ได้เลยหรือยังไงพนม โอ้ไม่แพ้แล้วว่ะรอบนี้ ชนะชัวร์เลย โอเคชนะ 100% แล้วรอบนี้ สวยงามรอบ6ชนะ อย่าลืมรอบ7นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ เกมนี้มาแล้วครับโบเคน มีคนบอกว่าอยากเห็น4ดวงตาใช่ไหม ขอมาผมจัดให้ ชิบหายแล้ว อะไรวะเนี่ย งงเลยกู ไม่เจอตัวที่เป็นประโยชน์เลยตอนนี้ ผมยังไม่เจอตัวไหนที่มันเป็นประโยชน์กับผมเลย โอเค โอเค แทงเข้าไปสวย โอ้โหทุกคน เชี่ยจังหวะเส้นยาแดงผ่า8ผ่า7ผ่า6ผ่า5ผ่า4ผ่า3ผ่า2ผ่า1โอ้ยจังหวะนี้อย่างเอาครับขอเปต้าตัวหนึ่งได้บ้างถ้าได้เปต้าไหวเลยเกมนี้ขอเฮ้อสาธุนะโมพุทธายะ ไม่น่านะโมพุทธายะเลยว่ะเกมนี้ แย่กว่าที่คิดไว้เยอะเลยเอาจริงๆ ตาเนี้ย แม่งเอาจริงอะ แม่งแย่กว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยครับจริงๆ เฮ้ยได้รอเลี้ยวแล้วไงต่อวะ แล้วโบเคนแม่งอย่างเกลื่อนเลยเกมเนี้ย แล้วยอนตัวนี้แม่งมีไก่อา เฮียจริงๆแทนที่จะช่วยกันยิงนะเกมเนี้ย เอามาวัดไปเลยรอบนี้ แม่งมี2กันเวทแล้วไงวะ ต้องแคร์ปะเกมเนี้ยต้องแคร์ไหม แม่งมี2กันเวทแล้วไงวะเกมเนี้ย โอ้โหเฮีย รู้แล้วว่าทำไม ไม่น่าแพ้ก็แพ้อ่ะเกมเนี้ย โอ้เสียดายทุกคนมันมีกันเวทอ่ะกันเวทต้นเกมมันเก่งอ่ะ โอ้ผมก็มีเชี่ย ผมก็มี แต่มีไม่เท่าเขาอ่ะเข้าใจปะ โอ้ย มีไม่เท่าเขาอะครับตอนนี้เหนื่อยปะ แต่ผมว่า element เหมาะนะเพราะว่าผมบอกไปแล้ว element อะมันเป็นเผ่าที่คนอื่นโดนแล้วมันหลุดไง เข้าใจปะ ข้อดีคือมันโดนแล้วหลุดไงเราก็เลยต้องใช้ให้เป็นประโยชน์เกมนี้ โอ้โหเฮีย งานนี้แหละมีประโยชน์สารอาหารครบเลยแหละ โอเคแพ้ยับขอบคุณครับพี่ครับงานนี้ โหแตกยับเลยว่ะทุกคน แม่งเป็นดาบสองคมเหมือนกันนะเอาจริงไอ้เผ่าที่เราคิดว่าจะดีมันก็ไม่ดีเกมเนี้ย โหไม่ดีจริงไม่ดีจริงเกมนี้ไม่ดีละ ไม่ดีเลยพอไปโลจริงๆแล้วรูปเกมแม่งเสียหมดเลยเกมเนี้ย เดี๋ยวรอดูกันต่อไปครับทุกคนผมยังไม่รู้จะเล่นอะไรอะแต่ผมมองว่าเราเล่นเป็นเปต้านาคอสตอนนี้เก่งนะหรือเล่นเป็นนอร์แมนเปต้านาคอสไปก่อนยังไม่ต้องเบนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเล่นเบนมันจะค่อนข้างหลุดอะ ไกอาว่ะยังไงก็ต้องไกอาก่อน ผมว่ากันเวทไม่ช่วยอ่ะเกมเนี้ย แต่ช้าง2ดาวแล้วผมว่าเปต้าไม่ออกเป็นไปได้หรอวะเกมเนี้ย ผมถามจริงๆทุกคนว่ามันเป็นไปได้หรอเปต้าไม่ออกอ่ะ ทะลึ่งบ้องจัดเลยเกมเนี้ย ผมไม่เชื่อแม่งไม่ออกไอ้เหี้ยเกมเนี้ย โหโบเคนเหี้ยเอ้ยกู สุดว่ะรอบเนี้ย คือโดนอะไรวะ โคตรงงแพ้ต่อเนื่อง โอ้โหแพ้ต่อเนื่อง3ที เอาละทุกคนหนักแล้วรอบนี้ ผมไปโดนอะไรวะผมไม่เข้าใจว่าผมไปโดนอะไรตอนเนี้ย ผมไปโดนตอตรงไหนวะ โอ้โหแม่งเอ้ย ตอนแรกเรามาหากล่องเรา ขอให้กูเจอเถอะว่ะจริงๆขอให้กูเจอเถอะว่ะเกมเนี้ย ขอให้ผมเจอเถอะจริงๆ เชื่อผมเหอะทุกคนตาขโมยของเฮียเล่นเม้นแม่งดีจริงๆ ผมอยากให้ทุกคนแม่งเชื่อผมอะ จริงแต่ว่าผมจะให้ทุกคนมาเชื่อผมหมดก็ไม่มันก็ไม่ได้ไงแม่ง โอ้ยนิดนึงนะครับ แต่ผมมั่นใจอะรอบเนี้ยถ้าผมได้โอ๊บมาใจหรืออะไรอย่างเงี้ยโอ้โหสบายเลยเกมนี้แม่ง easy เลย อ่ะผมลองเลย ผมจะให้เทลแม่ง stun มาตรงนี้ใช่ไหมเราก็ลูดไป โอเค ช้างล้างที ลูดไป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  โอเค โอ้โหแพ้ต่อเนื่องยับยับเลยว่ะ เอ้ยเหลือ40ไอ้เหี้ยตากูจะบอดไอ้สัตว์ตานี้ ทำไมช้างบ้านอื่นมันโหดบ้านกูมันกากจังวะเพื่อนช่วยบอกกูที มันเกิดจากอะไรเอ่ยช่วยบอกผมทีดิเกมเนี้ย มันมีอะไรที่ผมพลาดไปวะทุกคนตาเนี้ย ผมพลาดตรงไหนวะ คิดไม่ออก คิดไม่ออกว่าพลาดตรงไหนอ่ะ ผมยังคิดไม่ออกเลยว่าเกมนี้ผมพลาดตรงไหนครับ ที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ผมก็ใส่สุดไปเรื่อยๆอะรอบเนี้ย โดนคือโดนครับ ช่วยอะไรไม่ได้แล้วเกมเนี้ย ใส่สุดอย่างเดียวเกมนี้หน้าที่ผมคือใส่สุดอย่างเดียวครับ เงินผมหมดแล้วอะทุกคนคิดดูดิว่าผมใส่หมดปอกขนาดไหนอะ ตังผมหมดแล้วอะ ขายเซฟิล่าทิ้งด้วยเพื่อเอาตังค์ทุกคนคิดสภาพดูแล้วกันว่าผมแบบสุดตัวขนาดไหนเกมเนี้ย ผมทุ่มสุดตัวเพื่อเลือดหยดเดียวเลยตาเนี้ย ถ้าได้เซเลก้า2 ดาวแม่ง ก็ได้อะก็มาดิ ก็ได้อยู่นะเกมนี้ไม่หวั่นอยู่แล้วเพื่อน โหขาดลัมเบอร์ด้วยเคียตัวสำคัญในการเล่นเลย เกมนี้ ดึงยอนได้ปะ สวยจัดเลยปะทุกคนดูดิ เซเลก้ามันยิงทะลุไกอานะผมลืมบอกว่าเซเลก้ามันยิงทะลุไกอานะ แม่งโคตรเก่งเลย แม่งยิงทะลุไกอาจริงๆนะตัวเนี้ย อันนี้โลทีนึง ไม่เจออะไรไม่เป็นไรครับ นี้ขายลงแอสเซนกา ขายได้เลยหลังรอบ15คือไม่เก่งแล้ว หลังรอบ15คือไม่เก่งแล้ว โบเคนใส่โอเมนก็ได้นะนาเนี้ยไม่ติดอยู่แล้ว สบายๆเลยครับเกมนี้ ผมไม่รู้ผมจะได้ขึ้นเวล9หรือเปล่านะครับเผลอๆผมต้องเล่นที่เวล8ด้วยซ้ำนะเกมเนี้ย เดี๋ยวต้องดูถ้าผมได้ออฟมาใจอาจจะเล่นเดมิกอนนะ ทุกคนครับชิ้นนี้ขอ ปิ๊บโอ้โห อันนี้แหละใช่เลยอันนี้แหละใช่เลยแม่อยู่ไหนจ๊ะ แม่โอ้โหแม่ไม่ออกจ้าแม่ไม่ออกด้วย แม่จ๋า แม่โอ้ฟากเคลียร์นาคอสออก โอ้ทุกคนผมจะรอซอสอะไรอ่ะตานี้ นาคอสตัดเลือดเปิดลำต้องใช้ไปก่อนว่ะเกมนี้ ตูเลนโบเคนก็เก่งนะเกมนี้โอเค เฮ้ยแต่ผมว่าเซเลก้าไปโบก็เก่งนะแล้วก็ใส่ไกอา เฮียเกมนี้กูคิดได้ไงวะเนี่ย คิดได้ไงวะระดับแน็กแจ็คแม่งสุดยอดจริงๆว่ะผมอะ ดูดิ เป็นไง combo ผสมผสาน กันอย่างลงตัวไหมเกมนี้ ฮะ ดูดิ ใครจะเอาเซเลกาลงใครจะเอาเซเลกาลงบอกทีไอ้หนู โหทุกคนครับขาดแค่ลัมเบอร์ตัวเดียวบอกเลยแข่งก็เหล็กอีกเกมนี้ โหมาเลยใครเก่งๆมาเจอผมได้เลยตาเนี้ย มานาเม็ด ไม่ได้เม็ดได้ทอย เอาเป็นซับฟ้าได้ไหมเอาเป็นซับฟ้าให้ช้างได้ปะ ช้างได้เก่งๆหน่อยเกมเนี้ย รู้สึกว่าช้างนี่อีลูตูนังจังเลยตาเนี้ย ได้เบต้าอีกตัวหนึ่งอีก เฮ้ยกูเลยอย่างชอบเลยเกมนี้ และประเด็นคือไอ้เหี้ยผมต้องเล่น3บีดผมหาลัมเบอร์ไม่เจอไอ้สัตว์เอ้ยกูเหนื่อยว่ะ3บีดก็ไม่ได้อีกเหี้ยเล่นซิลไปก่อนแล้วกัน โหสบายจัดเทลสตันเทลสตันโดนนะ แต่ผมบอกเลย ผมให้แม่งสตันโดนเลยตาเนี้ย นี่ นี่ นี่นี่ มาดิ เฮ้ยไอ้เชี่ยโดนเหรอไอสัตว์เอ้ยซวยแล้วทุกคน ขึ้นเวลไม่ได้แล้วว่ะไอ้เหี้ยผมเป็นกล่องให้เขาเปิดนะเนี่ย แย่แล้วทุกคน ผมเป็นของให้เขาเอาแล้วเนี่ยโอ้โหแย่แล้วเนี่ย โอ้สามโบเคนเหี้ยกันยังไงวะเนี่ย โอ้โหตานี้ โอ้โหเหี้ยยังไงก็ต้องดึงเทลให้โดนอ่ะดึงเทลไม่โดนก็คือซีแหง่เลยเกมนี้ เหี้ยได้เทนอีก เทนไม่พอได้นาคอสออกอีกตัวอีกโอ้โหเหี้ย มึงให้กูเล่นยังไงวะเพื่อนบอกกูทีดิเกมเนี้ย เล่นก็ยากทำอะไรก็ยากเฮียหมาเทนแม่งก็ออกให้ผม และไอ้บ้านนี้แม่งก็โบเคนอีกโอ้โหสามโบเคนเย็ดแค่ โอ้โหกูยอมใจมันเลยจริงๆเว้ยเฮ้ยเกมเนี้ย ผมยอมใจมันจริงๆนะเฮียบ้านนี้แม่งของแท้เลยเอาจริง เนี่ยขนาดผมแบบดูดิ นี่ขนาดผมมีช้างแล้วเนี่ยเฮียแม่งตบผมเป็นลูกเลย เอ้ยชนะว่ะ <laughs> คอมโบมั่วจัดทุกคน เนี่ยผมขาย element ทิ้งแล้วเล่นเป็นแบบพวกกันเวทดีป่ะทุกคนว่าแป๊บนึง โอ้แต่เทลมันเยอะ element น่ะเหมาะสุดเกมเนี้ย แต่ผมขาดลัมเบอร์ไงปัญหาไม่รู้ผมข้ามไปบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ทุกคน โอ้ยปิ้วเจอและลัมเบอร์ตัวเดียวเสี่ยวทั้งซอยไหมเกมนี้ โอ้ลงลัมเบอร์นาคอนไม่เปิดลำไอ้เชี่ยเอ้ยกู ทุกคนว่าผมเหนื่อยจัดเลยอะเกมนี้จริงๆผมลงลัมเบอร์นาคอนไม่เปิดลำนะตาเนี้ย ทุกคนว่า work ป่ะวะ โอ้เชี่ย ถ้าผมลงลัมเบอร์นาคอสแม่งไม่เปิดลำอีกมันก็ไม่ไหวป่ะวะนาคอสไม่เปิดลำมันก็แย่แล้วป่ะมันก็แย่พออยู่แล้วเกมนี้นาคอสไม่เปิดลำอ่ะ เฮ้ยแต่ผมไหวนะเนี่ย เฮ้ยแต่นาคอสเปิดลำเราไหวไงประเด็นน่ะเข้าใจป่ะเฮ้ยได้ของได้ของ เรียบร้อยได้ของ มาสิ let's go let's go let's go ไหนดูที่ของม้ามีปะ ขายม้าทิ้งให้ด้วยขายม้าทิ้งให้ด้วยเกมเนี้ย ขายม้าทิ้งให้ด้วยมาดิ หมันไส้ หูยได้ไก่อาได้เคียว เชียละ หนักเลยตานี้ไม่รู้เอาเคียวใส่ใครเลยชีวิต เอาไงดีวะทุกคนผมคิดไม่ออกผมจะเล่นคือผมอะสามารถเล่น Demigod ได้นะเล่น Demi เฮ้ยโห Demigod เล่น Demi pure ๆแพ้แน่เลยอะเล่น Demi pure แพ้บ้านเคนเปิดสารแน่นอนเอาไงดีวะ เซเลก้าผมว่ามันไม่น่าจะไหวแล้วถ้าได้บัตรอัพดาวอีกใบหนึ่งผมควรอัพแม่2ดาวไหมอัพแม่2ดาวแล้วให้แม่เปิด เอาดวงตาออกใช่ป่ะเล่นเป็นเซเลก้า4ไอ้นี่เดี๋ยวลองดู ไม่รู้แม่เหลือกี่ตัวละแต่ผมว่าตานี้แม่งโคตรแบบ โคตรหลุดโคตรรั่ว ถือว่าแผนการของผมมันใช้ได้นะเว้ยทุกคน โคตรหลุดโคตรรั่วเลยตาเนี้ย โหเฮียไกอาเต็มระบบเลยตานี้กูจะรั่วเลย เอาละอย่างน้อยๆได้ตัว2ดาวมาบ้างก็โอเค โหเฮียแม่ไม่ออกเอาไงอะครับทุกคนแม่ไม่ออกเนี่ยเกมเนี้ย fuck แล้วนาคอสเปิดลำ2ดาวแล้วไง element ก็ไม่ได้ลง เอานี้ออกดีป่าวะ วะเนี่ยลองดู ไม่ลองไม่รู้เชียเกมเนี้ย ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้ช้างล้างเลยไหม โอเค ช้างล้างอยู่นะ เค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 ช้างล้างอยู่ไอ้หนุ่ม ช้างล้างอยู่ไอ้หนุ่ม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  เฮ้ยขโมยของเฮียแผนเราใช้ได้ แผนเราใช้ได้ทุกคน โหเหี้ยแผนเราเอาจัด ทุกคนว่าไงวะ ทุกอย่างเป็นไปตามแผนปะจิกกิ้ว โอ้ย ตานี้โคตรเอาไอ้เหี้ย อุ้ยไอ้เหี้ยขโมยโอ้โหไอ้ตัดขโมยสมุดสองเล่ม โอ้โหเหี้ยตานี้กูไม่น่าไขมา เหี้ยทอยทับฟ้าม่วงเหี้ยอะไรเต็มเลยเนี่ยเกมเนี้ย เฮ้ยโอ้ยเหี้ยขโมยของบานเลยทุกคน โอ้ยเอ้ยเอาละ แม่ง เหี้ยทอยอันหนึ่งแล้วกัน ทอยให้ช้าง ประมาณนี้กัน เนี่ยผมแม่งไม่รู้จะเล่นยังไงแล้วทุกคนเนี่ยบ้านแรกแม่งก็เก่งเนี่ยมันไม่ใช่ไม่เก่ง เนี่ยเทนโบกมานี่ ผมไม่มีการเวทเชี่ย โหแย่จัดเหี้ยไม่มีการเวทโคตรแย่เลยตอนเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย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 มันมีการเวทจริงแต่ผมมีดูด จวบจวบ ไม่ไหวแล้วเนี่ย ไหวนะ <laughs> ไหวได้ไงวะ เฮียโคตรรั่วทุกคน บ้ามากๆไอ้เฮียบ้ามากๆผมบอกเลยบ้ามากๆเกมเนี้ยจริงๆบ้าถึงขีดสุดเลย เฮียผมบ้าอย่างถึงขีดสุดเลยจริงๆเฮียเกมเนี้ยจริงๆนะเว้ย ผมบ้าถึงขีดสุดเลยถ้าได้เม็ดสักชิ้นหนึ่งอะจบเลยเกมเนี้ย เฮียหาเม็ดไม่เจอแค่นั้นเองเอา Demigod ออกเล่นเบต้าเนี่ยโห เฮียขาดเม็ดชิ้นเดียวกูจะบ้าตาย อันนี้กี่โบกอะ2โบกอะ ด้านนี้ก็2ก็2เชี่ยกูดึงแม่งมาลำแม่งให้หมดเลยดีป่าวะ เป็ด เฮีย3โบเคน เฮ้ยโอ้โหเฮียนาคอสแม่งไม่ได้โดดได้สัตว์เกมนี้ เฮ้ยนาคอสลำนาคอสสายตั้งรับจบเลย เรียบร้อยเลยนาคอสสายตั้งรับ แตกเลยตานี้เรียบร้อย โอ้โหแตกเลยว่ะเฮียทีเดียวเลยทุกคนแต่ติด top 4อยู่นะเกมเนี้ย แตกปะ6 บวก 6เป็น12 6บวก6เป็น12 12บวก5เป็น10บวก5 10 22 22บวก5น่าจะเหลือนะเหลือ1เหลือ2อะไรประมาณเนี้ยไม่น่าแตกอ่ะ ประมาณนี้แหละ ผมก็กะแล้วว่าน่าจะประมาณนี้นะ นี่ไงได้ Demigod แล้ว โอ้โหเฮีย คือมึงไม่คิดจะให้กูเลยดิไอสัตว์เกมเนี้ย มึงไม่คิดจะให้กูได้เฉิดฉายบ้างเหรอวะ มึงไม่คิดจะให้กูได้เฉิดฉายบ้างเหรอวะเพื่อน ไหวดิละโอ้โหไหวชิวเลยตานี้แน็กแจ็คไหวชิวเลย โอ้โหมาดิไหวชิวเกมเนี้ย โอ้ยเฮียนาคอแตก เฮ้ยนาคอแตกเหรอเอาดีๆหลุดอันนี้หลุด นาคอโดดโอ้โหเฮียแม่ ทุกคนใครจะเชื่อไอ้เฮียนาคอส เลือดเต็มหลอดโดนบอลเกกิลูกเดียวโอ้โหกูขอส่องหน่อยพี่บอลเกกิโอ้โห ไอ้เหี้ยกูโดนบอลเกกิมันลูกเดียวนาคอสกูเลือดเต็มหลอดหายไอ้เหี้ยกูเหลือจะเชื่อทุกคน โอเคครับใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ